โอ้ สวัสดีครับ นี่ไม่เจอกันนานเลยพี่น้อง โอ้ คิดว่าทีมงานไหนครับมาอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวทักทายจานเราหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ หายหน้าหายตาเลย ไปอยู่ไหนมาพี่เหลา ใครหายกันแน่เนี่ย
อยู่แถวบ้านกรด
เอาส่วนมากอยู่แถวบ้านกรวดเนาะ
ครับ
โอ้ วันนี้บุกถึงเมืองกระสังเลยนะ
ครับ
มากี่วันแล้วพี่เหลา
2 วันครับวันนี้
2 วันนี้นะ
ครับ
งานอยู่เยอะไหม
เยอะ
เยอะอยู่นะ
ครับ
วิ่งอยู่กี่คันครับวันนี้
สอง
อ๋อ2 คัน นี่นะ อันนี้ใครขับนี่ร็อกกี้เนี่ย
จานโอ
จานโอ กับทอทงเนาะ
ครับ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แล้วจันชูล่ะไปอยู่ไหน
จานชูอยู่ บ้าน อะไรวะ
ที่ไหนบ้านกรวดนะ
อยู่แต่แถว บารเนะ
แถวบ้านกรวดนะ
บ้านสันติสุขอะ
แถวไหน
นู้นอยู่ละหานทราย
อ๋อละหานทราย
ครับ
อ๋อ โห พี่เหลาเนี่ยสบายดีไหมครับ
สวัสดีครับ
สบายดี
ครับ
โอ้เงินเก็บเยอะแล้วนี่
อืม
<laughs> ทำงานทุกวันเนาะ
อืม
<laughs> โอ้ไม่เจอกันนานเลยนะพี่น้อง กับทีมงานทัวร์หนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่นนะฮะ เสือตินไม่ได้มาวะครับวันนี้
มากลับไปแล้ว
กลับไปแล้ว
กลับไปช่วง เที่ยง
อ๋อ โอ้แยกกันกี่ทีมนี่2 ทีม
ครับ
โอ้โห เอาแต่รถดำมาเนาะ ไมโครอยู่นี่ โอ้แจ๋วแจ๋ว ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่ครับ เขาเรียกว่า วัดหลวงปู่ฤทธิ์เนาะ เขาน่าจะทำเหมือนกับ อะไรเนี่ย ออกกำลังกายหรือเปล่าเธอเนี่ย เขาจะทำรอบ อะไรนะน้ำอะ ว่าจะพูดว่าสระก็ไม่ใช่สระเนาะ <laughs> น่าโอ้ยชนประทานเออใช่ใช่เป็นชนประทาน ชนละประทานเย้ โอ้ทำได้สวยมากครับ ไม่ได้มานานนะ โอ้แปลกหูแปลกตามากเลย เขากินข้าวเที่ยงยังพี่เหลาเนี่ย
แล้ว
กินแล้วบอก ไม่รู้นะไม่ได้ซื้ออะไรมาฝากนะวันนี้ <laughs> นอนนี่บ่ครับ
ครับนอนอยู่
แจ๋วเลย ก็รถดำมากัน2 คันนะพี่น้องก็มีทอทงกับ จานโอ จานโอก็เพิ่งมาทำงานวันที่เท่าไหร่แล้วนี่ ที่2ที่3 3 วันแล้วบ่
สอง
2วันนี้ จานโอ ไม่ได้เจอพี่เหลานานมากเลย แต่รู้สึกว่าสมบูรณ์นะพี่เหลาเนี่ยเนาะ ผมว่าอ้วนขึ้นนะนี่
อืม
นี่ อ้วนขึ้นนี่นี่ นี่ ขาดคู่ครับ ปกติก็จะอยู่คู่กับอาจารย์ชูนะ <laughs> นี่เสียตินจับแยกมานี่ครับ <laughs> หนาวไหม
อืม
หนาวไหม
ไม่ค่อยหนาวครับ
ไม่ค่อยหนาวหรอตอนคืนอ่ะ
กลางคืน
นอนไงนอนบนรถบ่
นอนในเต็นท์
ในเต็นท์นะ ว้า ทั้งสามคนเลยนะ
ไม่เขานอนบนรถ
อ๋อพี่เหลานอนในเต็นท์คนเดียว โอ้หนาวนะในเต็นท์เนี่ย โอ้ตอนนั้นยังไม่มีเสาไฟเลยเนาะใช่ไหมพี่เหลาตอนมาทำตั้ง
ตอนนั้นยังเป็นไอ้นี่อยู่
เป็นสายไฟเล็กอยู่เลยเนาะ
ครับ
โอ้ตอนนี้เสาไฟมาแบบโอ้โหโครงการใหญ่นะนี่ ตกแต่งชลประทานน่าจะเป็นจุดเช็คอินใหม่หรือเปล่า น่าจะนะ <laughs> เขาน่าจะทำสถานที่ท่องเที่ยวอะไรหรือเปล่านะ นะ ยาวไปถึงนู่นเลยพี่น้องฝั่งนู้นก็จะเป็นฝายน้ำครับฝายน้ำล้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นชลประทาน อ่ะ พี่เหลาไปทำงานแล้วไป เดี๋ยวเราตามไปดูพี่เหลาหน่อยไม่ได้เจอนานนะพี่น้อง โอ้จวดมากเลย เดี๋ยวจอดรถก่อน โอ้ไม่ได้เจอนานครับ โอ้ ฝีมือก็คล่องดีมากเลยนะพี่เหลา เอ้ นี่ โอ้ ขับรถชิลมากเลยนะพี่เหลาทุกวันนี้ <laughs> จ้อ แจ๋ว นี่ แจ๋วเลยจานโอ โอ้ อีก แจ๋ว โอ้ กระบะสะอาดเลยไหม โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง ไม่ได้เจอนานนะ ทีมงานโทร 1 ครับผม ห่างหายกันไปเป็นหลายเดือนเลยนะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้มาเจอกันแล้วครับ <laughs> ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมครับผม ขอคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 Subscribe ให้กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ